การค้าขายสินค้าออนไลน์ในจีนกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปเมืองจีนเราจะเห็นนะครับว่าอินฟลูนี่เต็มเมืองไปเลยนะครับ <laughs> วิธีการไลฟ์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้เสาที่มีการตั้งโทรศัพท์มือถือนะครับแบบสูงๆนะครับ
อะฮะ
แล้วทุกคนก็ท่าเดียวกันหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตค่อนข้างเร็ว ทางการจีนเองบอกว่าสนับสนุนนะครับให้ทุกอย่างเติบโต แต่ถ้าเกิดว่าเติบโตแล้วเนี่ยมีการเลี่ยงภาษีเขารับไม่ได้
อืม
จึงมีการเดินหน้าในการที่จะปรับเม็ดเงินภาษีจำนวนมหาศาล เป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Business Insight ครับ ว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เฟื่องฟูของบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มีการไลฟ์ขายของในจีนนะครับล่าสุดนี้ทางด้านหน่วยงานภาษีในระดับท้องถิ่นของจีนบอกว่าเราสนับสนุนการเติบโตก็จริง แต่เราจะไม่ยอมรับกับการเลี่ยงภาษีของบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับดังนั้นจึงจะมีการเดินหน้าในการที่จะปราบปรามการหลีกเลี่ยงภาษีในกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะครับสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับว่าการตรวจสอบภาษีจะมีความเข้มงวดมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ด้วยนะครับกลางเดือนที่ผ่านมาคือ สิบห้า พฤศจิกายน สำนักงานบริหารภาษีแห่งรัฐของจีน ประกาศกรณีการเลี่ยงภาษี สาม กรณีครับ ที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึงกระทั่งปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม มีการปรับเงินจำนวนมากเลย เดี๋ยวไปดูว่าคำว่ามากของเขาในต่ออินฟลูเป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างครับ เช่นในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน อินฟลูรายหนึ่งเนี่ยถูกปรับเงินไป สิบสี่จุดสามหนึ่ง ล้านหยวน หยวนนะครับ ท่านคูณไปประมาณ ห้า จะตกที่ประมาณ หกสิบแปดจุดห้าสอง ล้านบาทจากการหลบเลี่ยงภาษี แปดจุดศูนย์ห้า ล้านหยวนพูดง่าย ค่าปรับอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ โดยมีความหมายว่าภาษีที่หลบเลี่ยงไปเนี่ย สามสิบแปดจุดห้าห้า ล้านบาท แต่ว่าโดนปรับไป หกสิบแปดจุดห้าสอง ล้านบาทนะครับ ทีนี้ในส่วนของมณฑลเหลียวหนิง อันนี้ข้ามไปในตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของจีน ผู้ต้องหารายหนึ่งถูกปรับเงินเป็นจำนวน สอง เท่าของภาษีที่ชำระคงค้าง เจ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นหยวน ประมาณ สามสิบห้าจุดสองศูนย์ ล้านบาทมณฑลเจ้อเจียงครับ ซึ่งอันนี้อยู่ทางใต้เซี่ยงไฮ้อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของจีนนะครับ ถูกปรับเป็นเงินนะครับ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น หยวนนะครับ ก็โดยประมาณสัก สิบเอ็ดจุดแปดสาม ล้านบาท จากการกระทำผิดด้านภาษีโดนปรับกันอานเลย หน่วยงานกำกับดูแลภาษียืนยันแล้วก็บอกว่าสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจ แต่จะไม่ยอมให้มีการหลีกเลี่ยงภาษี ในฐานะบุคคลสาธารณะ อินฟลูเอนเซอร์ก็มีหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎหมาย และควรที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในขณะที่รัฐบาลท้องถิ่นเองเจอกับปัญหารายได้ที่ลดลงจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าอินฟลูกลับทำรายได้เยอะมหาศาล แต่ก็เสี่ยงต่อการถูกปรับหนัก ถ้ามีการหลีกเลี่ยงภาษีไปด้วย ทางด้านของเผิงเผิงประธานบริหารของกวางตง Society Reform บอกว่ารัฐบาลท้องถิ่นอาจมีการเพิ่มการปราบปรามการเลี่ยงภาษี เศรษฐกิจที่อ่อนแอทำให้ธุรกิจเลี่ยงภาษีเนี่ยมากขึ้น รัฐบาลท้องถิ่นครับจึงมีความจำเป็นต้องแก้ไขปัญหารายได้ที่มีการขาดดุลอยู่ในเวลานี้ <coughs> ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับวียาซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีคอมเมิร์ซชื่อดังเนี่ยถูกปรับไปเห็นตัวเลขก็จะเป็นลมแทน ห หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านหยวน เอา ห้า คูณเข้าไปครับ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทในฐานเลี่ยงภาษี ชาวเน็ตตั้งคำถามเกี่ยวกับรายได้ที่มันดูสูงเกินจริง และการกระจายรายได้ที่ไม่เท่าเทียมในอุตสาหกรรมไลฟ์ด้วย เพิงบอกว่าการเก็บภาษีอินฟลูเอนเซอร์ในจีนยังคงเป็นพื้นที่สีเทา เพราะขาดกฎหมายภาษีที่ครอบคลุมสำหรับธุรกิจใหม่ๆ เช่นไลฟ์ บางครั้งนะครับ พัฒนาการสังคมเทคโนโลยีเนี่ยไปแล้ว กฎหมายจะมีการปรับไม่ทัน ก็เลยเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีการตีความกันว่างั้นเถอะฮะ รัฐบาลท้องถิ่นครับตอนนี้กำลังเผชิญแรงกดดันด้านภาษีรายได้ที่ดิน ภาษีเงินได้บุคคลที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าปรับตัวลง ภาษีนิติบุคคลด้วย ข้อมูลกระทรวงคลังจีนบอกว่าในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้ รัฐบาลท้องถิ่นจ่ายดอกเบี้ยพันธบัตรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านล้านหยวนประมาณ ห้า ล้านล้านบาท เป็นครั้งแรกครับที่เกิน หนึ่ง ล้านล้านหยวนในช่วง สาม ไตรมาสแรกของปีนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เราต้องตามกันนะคะเรื่องภาษีใช่ค่ะ
เห็นตัวเลขได้อย่างโหดอ่ะจะเป็นลม
นี่คือค่าปรับแล้วจริงๆสูงกว่ารายได้ด้วยนะคะ ถ้าลองดูในหลายอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาเป็นคนที่ขายของผ่านไลฟ์สดของจีนนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ